Phetchabun จังหวัดใหญ่มากเลย วันนี้เราจะไปเที่ยวถ้ำผาโค้งก็ไกลจากวัดผาซ่อนแก้วนะ เหมือนคนละทางเลยอะมันลัดกันไม่ได้นะ มันต้องอ้อมถนนใหญ่อ้อมเข้ามานะ แล้วก็จะกลับทางเส้นสระบุรีก็ไม่ได้ เราต้องวนไปทาง ก็คือมันใกล้กว่านะไปทางพิษณุโลกพิจิตรอะไรพวกเนี้ย นี่ก็เป็นทางเข้า เริ่มแคบลงแคบลง คนก็ไม่มีเลย สงสัยจะไม่ใช่ช่วงท่องเที่ยวนะ ก็เลยมันคนน้อยๆ
ถ้ำผาโค้งใช่ไหม
ไม่มีคนเลยก็ได้ ใช่ถ้ำใช่ไหม นี่
แต่ว่าถ้ำแต่ว่า ไม่ต้องเข้าถ้ำ
ผาโค้งไม่ทำเลี้ยวขวาเหรอคะ นี่มันออกไปบ้านกันแล้วมั้ง
มันเป็นอะไร
ไปเข้ามาจะ
อีก600 เมตร
ถึงแล้วอีก600 เมตรถึงแล้ว ส่วนใหญ่เขามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันละมั้ง แต่พระอาทิตย์ขึ้นไปนานแล้ว นี่อะไรอ่ะถ้ำเงินถ้ำทอง เที่ยวยังไงเที่ยวอย่างนี้เหรอถ้ำผาโค้งเนี่ยเหรอ เอาค่ะ200 เมตรตามมาเลยเข้าไปเลย วังโป่ง มีรถจอดด้วยแต่ว่ามีคนมาเที่ยวถ้ำผาโค้งแอดวังโป่ง เป็นเขาแบบหินนะ ไปดูกันจอดตรงไหนเนี่ยตรงนี้เหรอ อ๋อ มีแม่ลูก ยืนกันอยู่ในนี้ ถ้ำผาโค้งมีประวัติความเป็นมาด้วยมันโค้งอยู่ใช่ไหม โหตรงนี้600 ไร่นะมี10ถ้ำ ที่น่าสนใจก็คือ5ถ้ำถ้ำเงินถ้ำทองถ้ำนาคถ้ำผาโค้งและถ้ำปากเสือ เดินเข้าไปนี่ไงถึงแล้ว เดินเข้ามา19ถึงแล้ว เงียบมากเลยที่นี่อ๋อถึงแล้วค่ะ <laughs> มันโค้งอย่างนี้นี่เอง ก็โล่งโปร่งดี ก้อนหินก้อนยักษ์ สวยเลย โค้งแล้วโค้งอีกนี่สวยเลยไหม ตอนแรกเราก็นึกว่าต้องเดินเข้าป่าลึกนะก็ไม่ลึกนิดเดียวเอง จอดรถอยู่ข้างหน้าลูกๆลงมาได้ค่ะ มันเงียบมากไงจนแบบ ทุกคนกลัวเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่ากลัวงูกลัวอะไรพวกนี้มาลงมาค่ะนี่ถ้ำผาโค้งสวยไหมลูกโค้งไหม โค้งไหมเดินเข้าไปลูก โค้งแล้ว ดูก็มีหลายสีนะ เขียวโทนออกโทนน้ำตาล เขียวขาว กล้องใครออกสีมั่ง กล้องแม่ออกสีเขียว น้ำตาลขาวเฉยอากาศเย็นสบายนะ แต่ข้างนอกแดดร้อนนะ เถาวัลย์เยอะเลย ก็มีแค่นี้นะจุดนี้ โอเค เราเดินทางมาไกลมากเลย สิ้นสุดการเดินทาง ท่องเที่ยว 2 นาที ไม่กล้าไปต่อนะ เพราะมันเงียบมาก เงียบจริงๆ ก็มีถ้ำเงินถ้ำทองอยู่ข้างๆ แต่ก็ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไป เห็นมีอีกครอบครัวหนึ่งด้วย มันก็คงไม่รู้สิ ไม่เดินละ โอเค มีจุดส่องดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะ แต่ตรงไหนก็ไม่รู้
พ่อมานี่
อันนี้อาหารคนป่าเหรอ แม่เจออาหารคนป่า เนี่ย จากเซ <laughs> สวยดีนะ แต่บริเวณนี้มันไม่ใช่ทางผ่านนะ มันต้องวกเข้ามา แล้วก็วกออกไป ลองมาดูกันนะ ตอนนี้ก็มี AI ให้ทำด้วยสนุกดี อีกถ้ำหนึ่งแถวนี้มันลงยังไงเนี่ย สูงอ่ะ นี่เป็นถ้ำนาคนะ อยู่ตรงป้ายเลย ป้ายถ้ำผาโค้งแอดวังโป่งเนี่ย เดินไปยังไงอ่ะ มันรกนะ เป็นถ้ำนาคต้องเหมือนพญานาคแน่ๆเลย ไหนหาทางเดินสิ นี่น่าจะเดินได้นะ ไอ้ทางนี้ดีกว่า โอเคทางนี้แหละเดิน มีมดน่ะ มดไต่ เอ๊ะ ขึ้นทางไหนดี แพ้แมลงนะคะ โอเค ขอเดินหน่อยนะคะ มา อุ้ย มีเปลือกงูด้วยถ้ำนาค งูลอกคราบเหรอ มาถ้ำนาคนิดนึง มันเงียบมาก เงียบจนไม่กล้าเดินเลย โอ้ สวยเลย เป็นถ้ำ โอ้โห อากาศเย็นนะ เขาว่าถ้ำเงินติด เหมือนติดแอร์นะ แต่เราไม่ไปแล้วมันลึก ต้องเดินไปทางนั้น โอ้ เหมือนมี ค้างคาวเลย สวยสวยสวย สาธุนะคะขอเชิญทุกภพภูมิมาสวดมนต์ก็ทำพระกันนะคะกับหลวงปู่ดู ไปแล้วค่ะเย็นลมเย็นเลย หินแปลกตา สวยเลย สาธุนะคะ เอาสวดมนต์รอบนึงดีกว่า ตรงนี้ก็ ที่ชาวบ้านนะทำข้าว มา ดูด้านหน้าแล้วกันถ้ำเงินถ้ำทองเมื่อกี้เห็น เราถ่ายตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ ทางแคบๆนี่ถ้ำเงินอยู่ทางนู้นถ้ำทองอยู่ทางนี้นี่เขาปลูกข้าวอยู่หรือเปล่า ไม่กล้าเดินเข้าไปเลยเดี๋ยวไปเหยียบข้าวเขา เข้าพรรษาแล้วไม่เหยียบข้าวชาวบ้าน นี่ถ้ำทอง ถ้ำเงิน ถ้ำตรงกลางถ้ำอะไรอ๋อถ้ำเงิน อันแรกถ้ำอะไรนั่นน่ะ ถ้ำเสือเหรอถ้ำอะไร หาไม่เห็นถ้ำแอร์ถ้ำเงินถ้ำทอง สาธุนะคะ รถไปแล้วรถไม่รอแล้วไปแล้ว สาธุค่ะ มาสวดมนต์กันนะคะ ไปแล้วค่ะ